สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวนิดาพากินพาแอ่วจะพา อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมทาง ช่องครัวนิดาพากินพาแอ่ว วันนี้จะพามารู้จักกับ ดอกไม้กินได้เจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่า ภาษากำเมืองฮ้องว่า ดอกแกแนเนาะเจ้าเนาะ ถ้าภาษา กลางๆภาษาไทยเปิ้นก็ฮ้องดอกแคนาหรือดอกแคป่าเจ้าอันเนี้ย อันนี้มันจะกินได้อะเจ้า พี่น้องเจ้าอันเนี้ย มันจะมีรสขมๆเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบ จะบ่ให้มันขมนักเราก็เอาเกสรข้างในนี้มันออกเจ้าอันเนี้ย อันเนี้ยอันนี้ก็คือไอตัวความขมมันจะอยู่ตรงนี้เจ้าตรงนี้ เราก็เอาดึงตัวความขมนี้ออกเลย อันนี้มาทำเมนูได้หลายอย่างนะเจ้าเนี่ยนะอันนี้มาผัดใส่หมูก็ได้เจ้า ผัดใส่หมูสับนะเจ้า ขั้นตอนขั้นตอนที่เราจะเอามาทำ กับข้าวก็คือว่าก็ต้องมาเอา ตัวเกสรนี้มันออกให้หมดก่อนเจ้าเนี่ย มันจะได้บ่ขมเนาะ ดึง เกสรมันออกเจ้าแล้วก็ หลังจากนี้เราก็เอาไป ลวกในน้ำร้อนนะเจ้า ลวกในน้ำร้อนเสร็จ ก็ค่อยเอาไปนอกกับน้ำเย็นแหมกำเนาะ เพื่อมันจะได้แบบมีสีมันจะได้บดำเจ้าอันนี้นะ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะเทคนิคการลวกผัก ให้มัน มีความกรอบแล้วก็ ผัก พืชต่างๆนี่มันจะ สีมันจะได้ สวยงามสีมันจะได้บดำนะเจ้า นี่คือเทคนิคการลวกผัก คือมีสีเขียวคงเดิมแล้วก็ รสชาติมันจะกรอบเจ้า อันนี้เดี๋ยวเราเอาเกสรมันออกให้หมดกันนะเจ้าแล้วก็จะเอาไป ลวกในน้ำร้อน แล้วก็เอาไปนอกในน้ำเย็นแหมกำเนาะ อันนี้เก็บไว้กินได้เจ้า เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้เจ้า ได้หลายวัน เอามาผัดใส่หมูสับก็อร่อยเจ้า คนสมัยแต่ก่อนเนาะภูมิปัญญาสมัยก่อนเนาะ เปิ้นกิน เปิ้นกินเปิ้นเอามาทำกับข้าวกิน ละอ่อนรุ่นใหม่ๆนี้บัดเดียวบ่ค่อยรู้จักกินบ่จ้างเจ้าเพราะละอ่อนบัดเดียว ละอ่อนรุ่นใหม่นี้จะเป็นแนว กินอาหารสำเร็จรูปละ ต้องมีคนรุ่น รุ่นเก่าๆเจ้าที่เปิ้นจะยัง ที่พ่อแม่พากินสมัยก่อนเนี่ยก็คือยังกินเป็นกันอยู่เนาะ คนสมัยก่อนสังเกตนะเจ้า เปิ้นจะอายุยืนเนาะ เพราะคนสมัยก่อนนี้เปิ้นจะกินพวกกินผัก กินผักเยอะๆ กินปลาเป็นหลักเจ้า คนรุ่นใหม่ๆนี่ก็จะเน้นพวกเนื้อสัตว์เยอะเนาะ อืม มันก็เลยบ่อเกิดแห่งโรค เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องกินปลากับผักให้นักๆที่สุดเจ้า จะได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ กินผักนักๆเจ้า ถ้าหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ได้ก็ยิ่งดีเนาะ กินปลาแทนเจ้า เนี่ยคุยกันไปเนาะ เรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าโควิดระบาดหนัก ออกไปข้างนอกก็อันตรายเจ้า ตอนนี้หนักขนาดเจ้าเชียงใหม่นี่นะ ปันป่ายก่อนเน้อ ภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องปันป่ายนะเจ้า บ่ใจ้ปันแข้งปันขาเน้อ <laughs> ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าพันกว่าเจ้า ภาษากำเมืองเปิ้นก็เอิ้นว่าปันปายจ้ะ อันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ ดูทางช่องนี้ก็จะได้ภาษากำเมืองวรกรรมนะเจ้า เนี่ย อย่างเช่นนี้ ดอกนี้เปิ้นก็ฮ้องว่าดอกแกแน หรือดอกแคนา หรือดอกแคป่าเจ้า อันนี้ แต่ภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องดอกแกแนเจ้า นี่มันจะมีรสชาติ เอ่อ ขอบอกว่ารสชาติหน่อยนะเจ้า ตรงเนี้ยมันจะเอาขมๆเนาะ มันจะขมน้อยกว่าสะเลียมสะเดาเนี่ยเจ้า ตัวเนี้ยจะขมน้อยกว่าสะเลียมเจ้า สะเลียมก็คือหยัง ก็คือสะเดาเจ้า ภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องสะเลียม แต่ภาษา ภาษาไทยเขาเรียกว่าสะเดา ตัวเนี้ยมันจะมีความขมน้อยกว่าเจ้าเนี่ย ถ้าใครแบบชอบกินขมๆเนี่ย บ่แนะนำเจ้า ถ้าคนกินขมได้เนี่ยสบายมาก แล้วจิ้มน้ำพริกป่าก็อร่อยเจ้านี่นะ ลวกเสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้จิ้มกับน้ำพริกเจ้า แล้วก็เอามาผัดกับหมูสับก็ได้เจ้าเนี่ย นี่กินได้หลายมื้อเลยเนี่ย ถ้าใครอยากได้ก็เอิ้นมานะเจ้า มีปะเลอะเน้อ เดี๋ยวจะเก็บไปฮื้อนะเจ้า อันนี้เราเก็บเด็ดใกล้จะเสร็จแล้วเจ้า เนี่ยตรงนี้เจ้าเนี่ย อันนี้มันจะทำให้ขมเราต้องเอาออกนะเจ้าเนี่ย มันจะลดความขมได้เยอะเลยเจ้าเนี่ย อ่า อันนี้เสร็จแล้วเจ้า ประมาณนี้ อันนี้เกสรมันจะเนี่ย นี่ความขมอยู่ตรงนี้เจ้านี่นะ แต่ถ้าใส่ใส่ชอบขมนักๆก็ไม่ต้องออกก็ได้เจ้าตัวนี้คือกินได้เหมือนกันเจ้า แต่มันจะขมมากเลยอันเนี้ย ขมนักๆเลยเจ้า นี่ประมาณนี้เจ้า นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ดอกแกแนเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกน้ำร้อนนะเจ้า ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วเราจะเอาไปลงนอกน้ำเย็นทำกำเนาะ เอาเก็บไว้กินกับน้ำพริกเจ้า หรือว่าเอาไปผัดกับหมูสับก็ได้เจ้า เอาเราไปดูวิธีการลวกเลยเจ้า เอาไปลวกน้ำร้อนเดือดๆนะเจ้า ไปเลย เจ้า อันนี้ก็คือที่เราลวกเสร็จแล้วเนาะ เราเอามาแช่ในน้ำเย็นนะเจ้า หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ เจ้า นี้เพื่อนๆสมาชิกก็ลองเอาไปทำดูเนาะ อ่า มันจะมีตลอดเจ้าดอกแกนานี่นะ พอดีมันมีต้นอยู่ข้างๆบ้านนี่เจ้า ต้นใหญ่ขนาด แล้วมันก็จะหล่นทุกวันทุกวันเจ้า แล้วก็ไปเก็บมาเจ้า เก็บมาไว้ลวกกินกับน้ำพริกเจ้า วันนี้ทางช่องก็ขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง สมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมทางคลิปช่องครัวนิดาพากินพาแอ่วก็ขอฝากกดติดตามด้วยเน้อ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีเจ้า